สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานของ KP 2007 ครับนำเครื่องคั้นน้ำอ้อย มาส่งที่อำเภอห้วยทับทันครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยรุ่นปี 2021 Mark 1 นะครับ เป็นรุ่น 2 ระบบนะครับ ใช้งานได้ทั้ง 2 อย่างนะครับ ทั้งไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ในเครื่องเดียวกันนะครับ
เครื่องคั้นน้ำอ้อยของเรามีอยู่ด้วยกันอยู่ 4 รุ่นนะครับ ก็จะมีรุ่นปี 2018 ปี 2019 ปี 2020 แล้วก็ปีล่าสุดครับ ปี 2021 นะครับ ก็ในแต่ละรุ่นก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็จะมีแบบใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว แล้วก็มีแบบใช้แบตเตอรี่ แล้วก็ไฟฟ้าในเครื่องเดียวกันนะครับ ในแต่ละรุ่นของเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับของ KP ของเรานะครับ มีอยู่ด้วยกัน 4 รุ่นนะครับ แต่ละรุ่นจะแตกต่างที่ระบบการทำงานภายในอย่างเดียวนะครับ ส่วนบล็อกด้านนอกเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ เหมือนกันหมดนะครับสำหรับเครื่องคั้นน้ำอ้อยของเราแตกต่างที่ระบบการทำงานภายในนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยของเรานะครับ แตกต่างที่ ระบบการทำงานภายในในแต่ละรุ่นในแต่ละปีนะครับ ก็จะมีการแตกต่างที่ระบบเฟืองระบบ ลูกกลิ้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับ ลูกปืนเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับสเตนเลสด้านในนะครับ มีความแตกต่างกันนะครับ ในแต่ละรุ่นตาม รุ่นของปีในแต่ละปีของเรานะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยของเราเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ข้างนอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างนอกเป็นบล็อกเดียวกัน แตกต่างที่ระบบการทำงานภายในของเครื่องเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ ลูกกลิ้งตันไม่ตัน สเตนเลสหรือว่าเป็นลูกเหล็กนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ เพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-236-7744 นะครับ สอบถามก่อนได้นะครับเพราะว่าเครื่องคั้นน้ำอ้อยของเรามีอยู่หลายรุ่นนะครับ มีอยู่ 4 รุ่นนะครับ ในแต่ละรุ่นก็จะมีแยกออกมาเป็น 2 แบบ ก็จะมีแบบใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว แบบที่1นะครับ ส่วนแบบที่ 2 ก็จะเป็นใช้ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ในเครื่องเดียวกันนะครับ นี่คือเครื่องปี 2021 นะครับ ที่เรากำลังสาธิตนะครับ นี่เป็นเครื่องปี 2021 Mark 1 นะครับ Mark 1 นี้ก็คือปีเริ่มต้นของ เป็นรุ่นเริ่มต้นของปี 21 นะครับ เป็นการทำงานของระบบลูกกลิ้งตันนะครับ ทั้ง 3 ลูกนะครับ แล้วก็เป็นระบบเฟืองที่ทดใหญ่นะครับ แล้วก็มีเฟืองทดแรงนะครับเนี่ยทำให้การรีดน้ำอ้อยครั้งเดียวให้จบนะครับ นี่ ทำงานเงียบนะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยจากทีมงานของ KP ของเรานะครับ สนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับสั่งซื้อได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ 086-236-7744 นะครับเรามี บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทาง นะครับโดยไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับ สินค้าถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับระวังมิจฉาชีพเยอะนะครับหลอกให้โอนเงินโอนข้ามมัดจำนะครับระวังกันด้วยกันแล้วกันนะครับของเรามีนะครับการบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่านะครับท่านใดที่อยากให้ทีมงานของเรานะครับไปส่งถึงที่ก็นะครับติดต่อสอบถามนะครับจองคิวของเราได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-236-7744 นะครับเรายินดีนะครับไปทดสอบให้ทุกท่านที่บ้านกันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับ ก็ สามารถนะครับขนส่งแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินนะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับระวังกันด้วยกันแล้วกันนะครับเครื่องคั้นน้ำอ้อยจากทีมงานของ KP ของเรามีอยู่ด้วยกันอยู่4รุ่นนะครับก็จะมีรุ่นปี 2018 ปี 2019 ปี 2020 แล้วก็ปีล่าสุดปี 2021 นะครับในแต่ละรุ่นก็จะแบ่งออกมาเป็น2แบบก็จะมีแบบใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับแบบที่2ก็คือเป็นใช้ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ในเครื่องเดียวกันนะครับท่านใดที่ ไปใช้งานนะครับด้านนอกที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าเราก็ใช้แบตเตอรี่ได้นะครับแบตเตอรี่ของเรานะครับมีความจุได้ 8-12 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับในการใช้งานนะครับต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับรุ่นพิเศษนะครับปี 2021 Mark 1 นะครับมีจุดเด่นก็คือลูกกลิ้งนะครับเป็นลูกกลิ้งเบอร์ใหญ่เป็นลูกกลิ้งตันเป็นสแตนเลสนะครับมีลูกปืนรองรับนะครับแล้วก็มีระบบเฟืองที่ใหญ่ แล้วก็มีเฟืองทดแรงนะครับทำให้แรง มากกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับคั้นรอบเดียวจบนะครับน้ำสีสวยๆนะครับขอบคุณสำหรับลูกค้าที่อำเภอห้วยทับทันนะครับจังหวัดศรีสะเกษด้วยกันแล้วกันนะครับท่านใดที่นะครับสนใจเครื่องคั้นน้ำอ้อยกับเราก็นะครับโทรมาสอบถามนะครับเรามีหลายราคานะครับเริ่มต้นที่ 9,500 ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปกับทางทีมงานของ KP 2007 ของเรานะครับ สินค้าถูกและดีมีอะไรนะครับไว้รองรับสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอะไรนะครับเรามีอะไรไว้คอยรองรับท่านทุกๆท่านกันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องคั้นน้ำอ้อยปี 2018 จนมาถึงปี 2021 เรามีอะไรไว้รองรับสำหรับคุณลูกค้าทุกๆท่านกันนะครับราคาเริ่มต้นที่ 9,500 นะครับราคาเริ่มต้นนะครับก็ มีหลายสเปคมีหลายราคานะครับส่วนโครงสร้างด้านนอกเหมือนกันนะครับแตกต่างที่ไส้ในนะครับแตกต่างที่ระบบการทำงานภายในแตกต่างที่ระบบลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับลูกกลิ้งตันไม่ตันนะครับแล้วก็ลูกปืนนะครับเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่เช่นกันนะครับแล้วก็แตกต่างที่ระบบเฟืองนะครับ เฟืองหนาเฟืองบางนะครับเฟืองฟันลึกฟันตื้นนะครับ หรือว่าจะเป็น ลูกแบตเตอรี่นะครับความจุเยอะนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเลยทีเดียวนะครับ 086-236-7744 นะครับ